เราขับมาจากบ้านนะคะมาที่ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงจุดหมายปลายทางแล้วเส้นทางที่มานะคะ185 กิโลเมตรคือทางดีมากจนมาถึง ทางเลี้ยวเข้ามาที่ลานกางเต็นท์นะคะ ไร่แตงโมชายสิบกับ ธรรมชาติอยู่ ที่เดียวกันเหรอ ว้าว อ๋อธรรมชาติเลี้ยวซ้ายไร่แตงโมอยู่โน่น เลี้ยวขวา โอ้ยอยู่ติดกับไร่แตงโมชายสิบเลย เอาไงดีไปไหนดี walk in นะคะวันนี้ ซ้ายหรือขวาดี เดี๋ยว ไปว่ากันค่ะว่าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาดี
และแล้วเราก็ตัดสินใจได้ว่าเราจะมาเลือกกางที่ธรรมชาติแคมป์กราวด์นะคะทริปนี้เป็นทริปที่เราเน้นคุมโทนดำนะคะตอนนี้กระแสโทนดำกำลังฮิตนะคะเราก็ตามกระแสด้วยเช่นกันค่ะ ก็ขนของไปก่อนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำนะคะก็คือกาง tarp ก่อนเลยค่ะวันนี้เราเอา tarp สีดำที่เป็นรูปทรงผีเสื้อมากางนะคะ ยาวประมาณ 5x4 เมตรนะคะ เราใช้เสาเนเจอร์ไฮสูง 2.4 เมตร 2 ต้นนะคะเพื่อเป็นเสาเมนแล้วก็ยึดเชือกทั้ง2มุมนะคะ ส่วนเสาอีกต้นหนึ่งก็ทำเหมือนฝั่งแรกที่เราได้ทำไปแล้วนะคะ เวลาตอกสมอจะต้องเล็งให้ตรงกับอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ขึ้นทรง tarp สวยๆนะคะ เวลาตั้งเสานะคะเราก็เล็งฝั่งตรงข้ามนะคะว่ามันตรงกันหรือเปล่ายังไงก็ต้องให้ตรงนะคะ ทีนี้เราก็จะมาผูกเชือกที่ตาไก่ของ tarp ทั้ง4มุมยึดกับสมอตอกลงพื้นเลยค่ะ เสาเนเจอร์ไฮที่เราใช้เป็นเสาอลูมิเนียมนะคะเราจะใช้วิธีขึงเชือกอย่างเดียวนะคะเราจะไม่ขึ้นเสาทั้ง4มุมนะเพราะลมค่อนข้างแรงนะคะ
ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะและที่นี่คือ ธรรมชาติแคมป์กราวด์นะคะตอนนี้เราได้ สร้าง tarp ขึ้น tarp เรียบร้อยแล้วนะคะ เราขึ้น tarp เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราพาไปดูค่ะ เขาอีกเต็นท์หนึ่งเขากำลังติดตั้งนะคะเขาเสร็จก่อนเราอีกเขามาทีหลังเขาเสร็จก่อนค่ะ <laughs> เราไม่ได้กาง tarp นานมากแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีปัญหากับตัว stopper ตัวนี้นะจะให้ดูว่าตัวนี้มันคือมันหลุดมันเลื่อนง่ายมากเลย นี่นะคะ เราก็เลยจะเปลี่ยนเอา stopper ตัวนี้มาใช้งานแทนนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราทำไง นี่นะคะ เราจะจับเส้นบนนะคะแล้วก็ดึงประมาณนี้นะคะ ซึ่งมันจะแน่นกว่าแล้วล่ะโดนลมยังไงก็ไม่หลุดนะคะถ้าใช้ตัวนี้
ขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มกางเตียงนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะนอนเต็นท์บนเตียงเหมือนเดิม ชักจะติดใจแล้วแหละ ประกอบเสาทั้งสองต้นเสร็จแล้วนะคะ ก็สอดเข้าไปในผ้าใบทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นก็ประกอบคานเตียงทั้ง4ชิ้นเข้าด้วยกันกับเสาเตียงนะคะ ตอนมาถึงฝนก็ปลอยอยู่นะคะ ดูเมฆข้างหลังนะคะ ก้อนเบ้อเริ่มเลย ก็ตกๆหยุดๆปลอยๆนะคะ ชวนเป็นหวัดมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็เสียบขาเตียงทั้งหมด 16 ชิ้นนะคะ เย้ สำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วจ้า ต่อไปเราก็จะมาเริ่มกางเต็นท์บนเตียงนะคะ ตัวเต็นท์ตัวนี้นะคะ จะมีเสามาให้ทั้งหมด2เส้นนะคะ ก็จะทำการประกอบเสาเข้าด้วยกันนะคะ นำเสาเสียบกับตาไก่ทั้ง4มุมของตัว inner เต็นท์นะคะ วันนี้เราหยิบเตียงของวันไทคริสมา ซึ่งมันจะกว้างอยู่ที่ 67 เซน ส่วนตัว inner เต็นท์ของเรามันจะกว้างอยู่แค่ 65 เซนนะคะ มันก็จะสอดไม่ได้ เราจะใช้เชือกขึงเพื่อกันลมกันหลุดจากเตียงนะคะ จากนั้นติดกิ๊บล็อกให้ครบทุกตัวก็จะได้ทรงเต็นท์แล้ว บอกตามตรงนะคะว่าขั้นตอนของการ set up เต็นท์นะคะ เป็นอะไรที่มีความสุขมากเลย เหนื่อยแต่สนุกนะคะ จากนั้นเราก็จะนำ flysheet มาคลุม inner เต็นท์นะคะ ต่อไปก็ล็อกห่วงทั้ง4มุมกับปลายเสาของ inner เต็นท์นะคะ มันจะมีห่วงเล็กๆมาแล้วก็สอดกับปลายเสาได้เลย จากนั้นเราก็จะเก็บม่านประตูนะคะ สำหรับพี่เปิ้ล camping คนเดียวที่นอนแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ต่อไปก็จัดวางอุปกรณ์ตามใจฉันเลยค่ะ ช่วงนี้เน้นของดำนะคะ กระแสของดำจะมาแรงมากเลย วันนี้เราน่าจะเข้าข่ายที่เขาเรียกกันว่า all black X-Table ตัวนี้ก็เป็นโต๊ะในตำนานนะคะ เป็นโต๊ะที่คลาสสิกแล้วก็เป็นอะไรที่น่าหลงใหลมากๆเลย ขาดเสียไม่ได้เลยก็คืออุปกรณ์การนอนนั่นเองนะคะ นี่หมอนในตำนานนะคะ หมอนเคชัวค่ะ ทำจาก Memory Foam นะคะ วันนี้จะใช้โคมไฟของแบโบนที่เป็นชุด3ดวงเนาะเราก็เลยต้องทำเชือกขึงจากหัวเสาไปท้ายเสานะคะ
อันนี้ก็ไปเกี่ยวฝั่งโน้น
เพื่อที่จะแขวนไฟ แบโบนได้นะ
อุ๊บโอ้ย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  โค่นค่ะโค่น โอเค
จากนี้จะเป็นภาพนิ่งเป็นการแนะนำลานไปในตัวเลยนะคะ ห้องน้ำชายหญิงติดลานจอดรถ รถเข็นของพร้อมใช้ ลานหินกรวด อ่างล้างจานและตู้กดน้ำ ห้องน้ำตรงลานหินกรวด บ้านทรงเกาหลีติดแอร์ ลานริมน้ำ เต็นท์เช่าติดแอร์ ลานเพลย์กราวด์ รถบ้านแอร์สตรีม เต็นท์เช่าติดแอร์ บ้านทรงเกาหลีติดแอร์ ถนนคอนกรีตจอดรถซ้ายขวา ร้านกาแฟขายอาหารของใช้ พอเริ่มหัวค่ำนะคะ ยุงก็เริ่มมา ยุงมาไม่พอแมลงมาอีกเป็นฝูงเลยค่ะ มหาศาลจริงๆเลย เป็นทริปที่แมลงเยอะมาก ก็ต้องใช้ทั้งยากันยุงแบบขดแล้วก็ซอฟเฟลแบบน้ำนะคะ ฉีดพ่นรอบๆเลย ไม่งั้นนะยุงกัดตายเลย ฝนปลอยเบาๆค่ะตอนนี้ วันนี้เราจัดของแบบล้อมเก้าอี้ไว้เลยนะคะ ถ้าจะสังเกตนะคะ ตอนนี้แมลงเยอะมาก เปิดไฟเยอะแมลงก็มาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปิดไฟค่ะ
พามาชมห้องน้ำนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำแบบ ชักโครกนะคะ ก็ โอเค น่ารักใช่มีตุ๊กตา อุ้ย ห้องน้ำมี3ห้องนะคะ ก็ห้องนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดู ห้องอาบน้ำนะคะ ก็มี สบู่และ แชมพู อ๋อ เป็นแชมพู2ขวดเลยเนาะ เป็นแชมพูทั้ง2ขวดเลย มีไหม มีนะ อ่ะ มี โอเค น้ำ น่าจะแรงแหละ อุ้ย ซุป อุ้ย โอเค แรงใช้ได้ ปิดไปก่อน ก็มีแบบ ด้านบนด้วยเนาะ ด้านบนก็คงจะเปิดตรงนี้แหละ โอ้ย ขอโทษ โอเค ตรงนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำ1ห้องนะคะ แล้วก็2ห้องนะ มีที่แขวนผ้าไหม ที่แขวนผ้าอยู่นี่เนาะ นี่ก็มี โอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าง ล้างหน้านะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ นี่ โอ้เลิศ แล้วก็มีที่สำคัญคือ นี่ มีล็อกเกอร์ให้ด้วยจ้า ก็คือเอาของเก็บแล้วล็อกเกอร์แล้วก็เข้าไปอาบน้ำเนาะ โอ้โห แจ่มมากเลย เยี่ยมจริงๆ
วันนี้เราเตรียมน้ำแก้กระหายมาด้วยนะคะ ย้อมใจค่ะ ค่ำแล้วข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย ผสมน้ำโยเกิร์ตสักเล็กน้อยพอให้ชื่นหัวใจ
หุงข้าวดีกว่าค่ะ หิวแล้ว ตอนนี้2ทุ่มกว่าแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย หุงแค่นี้พอ ชิมค่ะ ชิมข้าว อีกนิดก็ได้ เดี๋ยวมันล้นถ้วย
ขออนุญาตใช้มือกวนข้าวนะคะ ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะหุงข้าวด้วยถ้วยสนามนะคะ ก็ใส่ข้าวลงไปแค่ ไม่มากนะเอาแค่พอกินนะคะ โหไฟสโนว์พีคคือแรงมาก ส่วนผสมของอาหารของเราวันนี้ก็จะมีหัวหอมใหญ่ หั่นเต๋านะคะ เต๋าใหญ่ๆนิดนึง แล้วก็จะเป็นต้นหอม หั่นเป็นท่อนประมาณนิ้วหนึ่งเนาะ ข้าวเดือดใกล้สุกแล้ว ต่อไปก็หั่นสันในไก่เป็นชิ้นๆนะคะ
ดูนะคะ เราเอาจานมาปิดข้าวนี่ ข้าวกำลังเดือดเลย แต่ตอนนี้ก็คือเราเริ่ม จะปิดแก๊สแล้วนะคะ เราเบาแก๊สแล้วเนาะ เดี๋ยวพอน้ำระเหยเสร็จแล้วเราก็ จะปิดแก๊สแล้วแหละ
มาเริ่มทำกับข้าวกันค่ะ เริ่มด้วยการใส่น้ำมันมะกอก เจียวกระเทียมให้หอม ใส่ไก่ลงไป ผัดให้สุกนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงสำเร็จนะคะ ตัวนี้อร่อยแล้วนะ เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่ม แล้วก็ ใส่หัวหอมใหญ่นะคะ ใส่หัวหอมใหญ่ลงไปเลย คลี่นิดนึงนะคะ เพราะว่ามันติดกันเป็นก้อนๆเนาะ เดี๋ยวมันจะสุกยากนะ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ต้นหอม จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จัดใส่จาน ช่วงที่ไม่ได้ยินเสียงจากคลิปนั่นก็คือไมค์ไม่ติดนะคะ <laughs> โอ้โห น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย พี่เปิ้ลเป็นคนพูดไม่เก่งนะคะ เวลาที่เราจะพากย์เสียงอะไรลงไปเนี่ย ก็คือบางทีก็นึกคำพูดอะไรไม่ออกเลย ก็พูดไปตามภาพแล้วกันเนาะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
นี่คือเมนูไก่ผัดน้ำพริกเผา
ขณะนี้เวลา 4 ทุ่มแล้วนะคะ ได้เวลานอนแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำแล้วก็กลับมานอนนะคะ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 27-28 องศานะคะ เมื่อสักครู่นี้ 27 ตอนนี้ก็ 28 แล้ว อุณหภูมิก็ขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพภายในเต็นท์นะคะ ตอนนี้เรากาง tarp ด้วยแหละ โอเค เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เวลา 6:30 ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ 25.6 องศาเซลเซียสนะคะ ความชื้นอยู่ที่ 87% ค่ะ ดูวิว ว้าว สวยมาก
ถ้ามองจากคลิปนะคะก็จะเห็นว่าบรรยากาศคือฟินมาก อากาศดีมาก ดีสุดๆไปเลยค่ะ กาแฟดำก็หอมและอร่อย ถูกใจสุดๆไปเลย วิวอ่างเก็บน้ำลำตะเพินในตอนเช้านี่ก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ